แบ็คขวาสารพัดประโยชน์ โจชัวคิมมิชสายเขียวสัปดาห์นี้ฮะใครที่ขาดแบ็คขวาครบเครื่องครบเครื่องแบบนี้นะครับ ฝากโจชัวคิมมิชไว้ในอ้อมกอดด้วยนะฮะใครที่สุ่มมาได้ครับอย่าเพิ่งขายนะเพื่อนสายเขียวบางคนสุ่มมาได้เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะไม่รู้จักเลยค่าพลังไม่ค่อยสวยขายทิ้งซะนะครับมีกันเยอะมากๆนะตัวนี้แนะนำตัวหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งขายนะครับเพื่อนๆคิมมิชนะฮะร่างนี้มากับสไตล์แบ็คเกมรุกนั่นเองนะครับผมหรือวิงแบ็คนะครับวิ่งเติมได้ค่อนข้างดีมากๆนะฮะเกมรับเราต้องระวังเขาหน่อยนะครับถ้าใครแบบอยากเล่นคิมมิชนะผมแนะนำให้แบ็คซ้ายเกมรับแบ็คขวาคิมมิชนะฮะจะแน่นปักแน่นปักเลยเพื่อนนะครับเพราะคิมมิชเติมไปเล่นเกมรุกได้นะฮะแต่แบ็คซ้ายแล้วยังช่วยเกมรับอยู่นะครับแล้วคิมมิชลงมาถ้ามาช่วยเกมรับอ่ะเกมรับดีด้วยนะฮะดูดิครบเครื่องมากๆครับดูจากค่าพลังครับเพื่อนๆคือมันครบเครื่องแบบมันเดือดอ่ะมันครบเครื่องเกินไปอ่ะมันเขียวหมดเลยอ่ะเวอร์หรือเปล่านะครับโหดจัดอะแล้วเล่นกองกลางรับแล้วก็ ซี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะฮะ ดี เอฟ และ ซี เอ็ม เอฟ นะครับผมเล่นได้หมดเลยนะแต่จะเป็น off style นะครับผมนี่ฮะดูค่าพลังกันนะฮะการ control บอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะครับแต่บอลสั้นบอลยาวอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบจะดีมากนะนะครับผมแปดแปด แปดแปดนะแล้วก็ปั่นฟรีคิกแปดแปดลูกปั่นโค้งแปดสิบห้านะครับปั่นโค้งจะรวมถึงเรื่องการจ่ายบอลที่แบบโค้งด้วยนะครับผมเราจะไปเปิดเนี่ยก็รวมนะครับแบบเปิดบอลโค้งๆเข้าหัวเพื่อนนะนะแล้วก็ speed นะครับแปดสิบเจ็ด speed ต้นแปดสิบเจ็ดนะฮะถือว่าโอเคนะครบเครื่องหมดเลยนะครับ power kick แปดสิบเก้ามีหมดอะจะเอาอะไรอีกอะเพื่อนนะฮะจำอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็ความแข็งแปดสิบฮะ balance แปดสิบเจ็ดใช้ได้ stamina เก้าสิบสองฮะวิ่งได้ทั้งเกมอยู่นะครับแจ๋วๆเลยตัวนี้ฮะและให้เกมรับมาด้วยมันครบเครื่องเกินไปอะนะเกมรับแปดสิบสี่ เก้าสิบสอง แปดสิบแปดและแปดสิบเจ็ดฮะตัวนี้บอกเลยว่าเรียกว่าทีเด็ดแพ็คนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมแบ็คขวาได้ใครขาดนะครับคิมิตตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะฮะผมมีร่างเก่าๆอยู่อะแม่งเกมรุกแบบดีจัดเลยเปิดบอลดีจัดเลยแต่ขาดเรื่องการครองบอลแล้วก็เรื่องเกมรับนี่ครับร่างนี้บอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะฮะแล้วก็ skill มี skill skill มี skill กัปตันด้วยนะฮะใครที่แบบเอา skill กัปตันไปตั้งให้คิมิตนะทั้งทีมก็จะอ่าค่าฟิตนะฮะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมหรือว่าแบบเหนื่อยน้อยลงนั่นเองนะครับผม Fighting Spirit สำคัญนะครับคงค่าพลังตัวเองให้ถึงจนจบเกมนะ First time shot นะครับผมยิงจังหวะแรกนะครับทุกอย่างสำคัญหมดนะ long range shooting ฮะยิงไกลก็ได้นะครับผมหรือว่า one touch pass จ่ายบอลจังหวะเดียวนะครับแล้วก็ skill สำคัญที่สุดในแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวานะครับคือ pinpoint crossing ฮะการเปิดบอลในทางด้านริมเส้นนะครับแล้วก็ through passing ฮะการแบบจ่ายบอลทะลุช่องนะครับผมหรือว่าจะเป็นเรื่องเกมรับก็มีเหมือนกันนะครับทุกอย่างครบเครื่องหมดฮะตัวนี้ใครสุ่มได้แล้วเล่นเป็นยังไงบ้างฮะหลังรั่วหรือเปล่าหรือว่าบุกมันแค่ไหนครับคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับผมฝากติดตามกันด้วยนะครับ I love you จุ๊บจุ๊บ